คำคมสร้างแรงบันดาลใจ Enjoy life despite its problems. จงสนุกไปกับการใช้ชีวิต แม้จะมีปัญหาเข้ามาก็ตาม Slow down. Take time to smile. ใช้ชีวิตให้ช้าลง และใช้เวลานั้นยิ้มให้เยอะเข้าไว้ Make each day your masterpiece. ทำแต่ละวันให้ดี เหมือนเป็นผลงานชิ้นเอกของคุณ See the good in all things. จงเห็นความดีในทุกสิ่ง Every wall is a door. ทุกกำแพงมีประตูเสมอ ก็เหมือนกับอุปสรรคที่มักจะมีทางออกเช่นกัน You become what you believe. คุณจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเชื่อ Be happy for this moment. This moment is your life. จงมีความสุขในช่วงเวลานี้ ซึ่งขณะนี้คือชีวิตของคุณ Whatever you are, be a good one. เป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากเป็น แค่เป็นคนดีก็พอ Little things make big days. สิ่งเล็กๆน้อยๆก็สามารถสร้างวันที่ยิ่งใหญ่ได้ Self-love is the best love. การรักตัวเองคือความรักที่ดีที่สุด วิธีที่คนเรามักใช้กันในการละทิ้งอำนาจของตน ก็คือ การคิดว่าตนไร้อำนาจใด ในช่วงเวลาแห่งความมืดมนที่สุด สิ่งที่เราต้องทำก็คือการมุ่งมั่นเพื่อค้นพบแสงสว่าง พึงจำไว้ว่า ในบางเวลาการไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการ คือโชคดีที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด คนที่ไม่เคยทำผิดพลาดเลย คือคนที่ไม่เคยพยายามลองทำสิ่งใหม่ๆ ทำตัวให้สบาย อย่าคิดมาก ถ้าไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย แล้วอะไรๆมันก็ไม่ได้สำคัญอย่างที่คิดไว้ คาดหวังให้สูงเข้าไว้ และแน่นอนว่าต้องเตรียมใจที่จะพบกับความผิดหวังด้วย ถ้าอยากประสบความสำเร็จ ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อุปสรรคล้วนเป็นยาขม ไม่มีใครอยากลิ้มลอง แต่ขึ้นชื่อว่ายาขม ส่วนใหญ่มักเป็นยาดีเสมอ ใช้เวลาน้อยๆในการคิดว่าใครเป็นคนถูก แต่ใช้เวลาให้มากในการคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ถูก เราไม่ได้ต่อสู้กับคนโหดร้าย แต่เราต่อสู้กับความโหดร้ายในตัวคน อย่าทำลายความหวังของใคร เพราะเขาอาจเหลืออยู่แค่นั้นก็ได้ รู้จักฟังให้ดี โอกาสทองบางทีมันก็มาถึงแบบแว่วๆเท่านั้น เรียนรู้ที่จะแพ้อย่างผู้ชนะ แล้วรู้จักกับคำว่าชัยชนะที่แท้จริง นักปราชญ์ควรรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุด ความยึดถือคือความเจ็บปวด สิ่งร้ายๆจะมาพร้อมกับสิ่งดีๆเสมอ จะคิดการใดจงคิดการให้ใหญ่ๆเข้าไว้ แต่เติมความสุขสนุกสนานลงไปด้วยเล็กน้อย จงทำดีอย่าหวังค่าตอบแทน ถึงแม้จะเป็นเพียงคำสรรเสริญก็ตาม จงทำดีให้มันดี ถึงแม้ผลงานออกมาไม่ดี ก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้ว การตามใจตัวเองอยู่เสมอ เป็นทางตันในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์อันเลวร้ายเพียงใด สุขุมเยือกเย็นเข้าไว้ ปรารถนาสิ่งใดอย่าพึงดีใจไว้ล่วงหน้า พลาดหวังสิ่งใดอย่าเพิ่งเสียใจตามหลัง หากยึดถือมาก ให้ความสำคัญมาก ทุกข์มาก หากยึดถือน้อย ให้ความสำคัญน้อย ทุกข์น้อย พึงจำไว้ว่า ไม่มีใครทำให้คุณรู้สึกต้อยต่ำ โดยปราศจากความยินยอมจากคุณ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้โดยปราศจากการเริ่มต้น ชีวิตคนเราสั้นเกินกว่าที่จะเสียเวลาให้กับคนที่พรากความสุขไปจากเรา ลองคิดดูว่ามันยากแค่ไหนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง แล้วคุณจะรู้ว่ามันมีโอกาสน้อยแค่ไหนที่จะเปลี่ยนแปลงคนอื่น ปัญหาไม่ใช่สัญญาณบอกให้เราหยุด แต่เป็นเครื่องนำทางให้เราต่างหาก เมื่อใดก็ตามที่เราไม่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้ นั่นหมายถึง ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนตัวเองแล้ว ใช้ชีวิตอยู่กับความจริง ยอมรับสิ่งที่เป็น มองเห็นข้อดีคนอื่น หยัดยืนด้วยขาตัวเอง เราจะรู้รสชาติของความสุขก็ต่อเมื่อเราผ่านความทุกข์มาก่อน ทุกคนมีคุณค่า เพียงแต่มีโอกาสแสดงคุณค่าไม่เท่ากัน หันหน้าไปทางแสงสว่างเสมอ แล้วเงามืดจะตกไปด้านหลังคุณ ถ้าคุณไม่สามารถทำเรื่องยิ่งใหญ่ได้ ให้ทำเรื่องเล็ก ๆ ที่พอทำได้ในด้านดี ๆ บนโลกนี้ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน นอกเสียจากความเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรที่คงทนถาวรเลยสักอย่างในโลกที่โหดร้าย แม้กระทั่งความทุกข์ของชีวิต ทัศนคติที่อ่อนแอนำมาซึ่งนิสัยที่อ่อนแอ มีแค่ลงมือทำหรือไม่ได้ลงมือทำ ไม่มีคำว่าพยายามทำ ความพากเพียรมุ่งมั่น ไม่ใช่เพื่อประสบความสำเร็จ แต่เพื่อให้มีคุณค่า ไม่มีใครสะดุดภูเขาล้ม มีแต่สะดุดก้อนหินล้ม จงใช้สมองรับมือกับตัวเอง แต่จงใช้ใจรับมือกับผู้อื่น จงเปลี่ยนความคิดของคุณ แล้วโลกของคุณจะเปลี่ยนไป หนทางเดียวที่จะทำให้งานออกมายอดเยี่ยม คือรักในสิ่งที่ทำ จงมีความสุขกับสิ่งที่คุณมี ตื่นเต้นกับสิ่งที่คุณต้องการ ตราบใดที่ไม่หยุด ถึงจะเดินช้าแค่ไหนก็ไม่เป็นไร คนสำเร็จจะลงมือทำทุกวัน แม้ว่าจะอยากทำหรือไม่อยากทำก็ตาม สม่ำเสมอดีกว่าหักโหม จงทำในสิ่งที่คุณจะไม่รู้สึกเสียดายมันไปตลอดชีวิต จงเริ่มในจุดที่คุณยืนอยู่ ใช้สิ่งที่คุณมี ทำในสิ่งที่คุณทำได้ ทุกสิ่งในโลกสวยงามในตัวของมันเอง แต่ใช่ว่าทุกคนจะมองเห็น จงระลึกไว้เสมอว่า หนทางสู่ความสำเร็จของคุณสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด อย่ามัวแต่มองหาสิ่งที่ขาด จนพลาดสิ่งที่มี ทำในสิ่งที่คุณชอบ คือ อิสรภาพ ชอบในสิ่งที่คุณทำ คือ ความสุข มันไม่ได้ทำให้คุณดูดีเลย เวลาที่คุณทำให้คนอื่นดูแย่ อย่าหยุดเพื่อที่จะโยนหินใส่หมาทุกตัวที่เห่าคุณ บางสิ่งอาจดึงดูดสายตาคุณให้สนใจ แต่จงไล่ตามสิ่งที่ทำให้คุณหลงรัก หากคุณต้องการยกระดับตนเองให้สูงขึ้น จงยกระดับผู้อื่นให้สูงขึ้นด้วย ทางไปสู่ความลำบากนั้นสบาย ทางไปสู่ความสบายนั้นลำบาก เรียนรู้จากวันวาน มีชีวิตอยู่ในวันนี้ และมีความหวังกับวันพรุ่งนี้ รากของความพยายามนั้นขม แต่ผลของมันนั้นหวาน คุณมีโอกาสเป็นหนึ่งในล้านได้ อย่ายอมแพ้ บางครั้งคุณก็ต้องยอมรับว่า คุณไม่สามารถชนะได้ตลอดเวลา อย่าเปรียบเทียบบทที่หนึ่งของตัวเองกับบทที่ยี่สิบของคนอื่น จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะไม่มีวันนี้เป็นครั้งที่สอง ความสำเร็จคือ การล้มเหลวและผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่า โดยที่ไม่สูญเสียความตั้งใจ จงเติบโตเป็นคนที่ตัวเองอยากเป็น เป็นเวอร์ชั่นที่ตัวเองชอบ เป็นเวอร์ชั่นที่ทำอะไรก็สบายใจ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบที่คนอื่นชอบ โตแล้วปฏิเสธอะไรให้เป็น เพราะคุณจะเหนื่อยเกินไปหากปฏิเสธอะไรไม่เป็น โลกจะอยู่ยากทันทีเมื่อเราอ่อนแอ ตัดได้ก็ตัดเถอะ คนที่ไม่จริงใจในชีวิต ปล่อยไม่ใช่ยอมแพ้ แค่ยอมรับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ มีสามอย่างที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด วันเวลา ความรู้สึก และใจคน เหมือนยิ่งโตยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยว ยิ่งโตยิ่งต้องอยู่คนเดียวให้เก่ง สิ่งที่ต้องมีมากขึ้นตามอายุ คือสติและวุฒิภาวะ อย่ากังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่ให้คำนึงถึงสิ่งที่กำลังทำ การเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ที่ดีที่สุดคือ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ความหยาบคายคือ การพยายามทำเป็นคนเข้มแข็ง ที่คนอ่อนแอมักจะทำ ฉันไม่ได้ล้มเหลว ฉันแค่ค้นพบหนึ่งวิธีที่ใช้การไม่ได้เท่านั้น บอกฉัน ฉันจะลืม สอนฉัน ฉันจะจำ แต่ถ้าให้ฉันทำ ฉันจะเรียนรู้ ไม่มีใครให้กำลังใจคุณได้ดีเท่ากับ คนที่อยู่ในกระจก กำลังใจที่ดีที่สุดต้องมาจากตัวเราเอง เพราะมันสามารถสร้างได้ทันทีและตลอดเวลา ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกัน